รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ครั้งที่สอง ของนายสมพงษ์สุขประเสริฐ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอ้นวิทยาประชาสรรค์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาร้อยเอ็ดเขตหนึ่ง ขอรายงานผลการปฏิบัติงานในรอบครึ่งปีที่ผ่านมาดังนี้ องค์ประกอบที่หนึ่ง การประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลของการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ตอนที่หนึ่ง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านที่หนึ่ง การบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ ได้จัดทำแผนการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษาให้ทันสมัย สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่น มีคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการบริหารงานหลักสูตรและวิชาการ กำหนดขอบข่ายของงาน เพื่อนำหลักสูตรลงสู่การปฏิบัติอย่างชัดเจน ครูมีการบันทึกวิเคราะห์ผู้เรียนเพื่อออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ เลือกสื่อและแหล่งเรียนรู้ที่เหมาะสม จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่มีกิจกรรมที่ผู้เรียนได้ลงมือปฏิบัติ ด้วยวิธีการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ สนับสนุนการผลิตสื่อและนวัตกรรม ส่งเสริมให้ครูและผู้เรียนได้ใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนรู้ให้ตรงตามหลักสูตรที่กำหนด พัฒนาคุณภาพการจัดการเรียนการสอน ด้วยการจัดทำรายงานประเมินตนเองของสถานศึกษา เพื่อเป็นการประกันคุณภาพการศึกษา ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง มีการส่งเสริมการเรียนรู้ทางวิชาชีพหรือ พี แอล ซี โดยการเปิดโอกาสให้ครูได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ ให้คำปรึกษาและข้อเสนอแนะในการแก้ปัญหาการจัดการเรียนการสอน เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ด้านที่สอง การบริหารจัดการสถานศึกษา มีการจัดทำคำสั่งมอบหมายงาน ด้านวิชาการ ด้านบริหารงานบุคคล ด้านงบประมาณ ด้านบริหารทั่วไป ตามระเบียบข้อบังคับ และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ดำเนินการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน โดยจัดตั้งสภานักเรียน สร้างเครือข่ายผู้ปกครอง และจัดกิจกรรมช่วยเหลือผู้เรียน จัดระบบดูแลและช่วยเหลือผู้เรียน โดยโรงเรียนบ้านอ้นวิทยาประชาสรรค์ มีข้อมูลสารสนเทศครบครัน เป็นปัจจุบัน มีการออกเยี่ยมบ้านนักเรียนภาคเรียนละหนึ่งครั้ง มีการคัดกรองผู้เรียน ศึกษาวิเคราะห์ และจัดทำข้อมูลรายบุคคล เพื่อสร้างความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ด้านที่ สาม การบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม ได้จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา กำหนดนโยบายกลยุทธ์การบริหารจัดการสถานศึกษา ตามบริบทของชุมชนและท้องถิ่น เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้ได้มาตรฐาน และมีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามมาตรฐานของสถานศึกษา จัดทำนวัตกรรมของสถานศึกษา และส่งเสริมให้ครูสร้างนวัตกรรม โดยการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียนให้เกิดการพัฒนาสถานศึกษาอย่างยั่งยืน ด้านที่ สี่ การบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ได้จัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง เพื่อสร้างภาคีความร่วมมือในการพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีการจัดระบบให้บริการในสถานศึกษา โดยประสานความร่วมมือกับชุมชน ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เพื่อสร้างเครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้แก่ผู้เรียน สถานศึกษา ชุมชน และเสริมสร้างวัฒนธรรมท้องถิ่น ด้านที่ ห้า การพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ความสามารถและทักษะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การใช้เทคโนโลยีดิจิทัล จัดทำนวัตกรรมทางการเรียนรู้ และเผยแพร่ผลงานวิชาการผ่านทางเพจ เฟซบุ๊ก และเว็บไซต์ของโรงเรียน ตอนที่ สอง ระดับความสำเร็จในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องการสร้างหรือนำนวัตกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้ในการพัฒนาสถานศึกษาและผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนให้ผู้เรียนมีสมรรถนะและสามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีคุณภาพในอนาคต โดยการจัดทำโครงการ ห้า วันก้าวต่อ สานพลังพัฒนานักเรียนสู่ทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด สาม อาร์ แปด ซี โดยใช้กระบวนการพัฒนาแบบ พี เอ โอ อาร์ วัตถุประสงค์ในการจัดทำโครงการ หนึ่ง นักเรียนโรงเรียนบ้านอ้นวิทยาประชาสรรค์มีเจตคติที่ดีต่อการเรียนใฝ่หาความรู้อยู่เสมอ สอง นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น สาม ครูมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาตนเอง นำเทคโนโลยีดิจิทัลมาอำนวยความสะดวกด้านการจัดการเรียนการสอนที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่สูงขึ้น ครูมีความเสียสละต่อวิชาชีพ และสามารถทำงานที่ได้รับมอบหมายจนประสบผลสำเร็จได้ด้วยตนเอง องค์ประกอบที่สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ผลงานโดดเด่นที่ผ่านมาได้แก่ โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรมีผลการประเมินองค์กรคุณธรรมระดับต้นแบบตามโครงการส่งเสริมชุมชน องค์กร อำเภอ และจังหวัดคุณธรรม ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนผ่านการประเมินรอบที่สอง บ้านวิทยาศาสตร์น้อย ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก โรงเรียนบ้านอ้นวิทยาประชาสรรค์ มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ หรือ ไอ ที เอ คะแนน เก้าสิบห้าจุดหกหนึ่ง ระดับ เอ เอ คณะครูได้รับรางวัลครุชนคนคุณธรรมระดับดีเยี่ยม สองคน ระดับดีมาก สี่คน นักเรียนได้รับเหรียญทอง การแข่งขันศิลปหัตถกรรมระดับเขตพื้นที่การศึกษาครั้งที่ เจ็ดสิบ จำนวน หก รายการ นายสมพงษ์สุขประเสริฐ ได้รับเกียรติบัตร รางวัลครุชนคนคุณธรรมระดับดีเยี่ยม ได้รับโล่เกียรติคุณเป็นผู้ส่งเสริมสนับสนุนโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย และได้รับเกียรติบัตรผู้ส่งผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice รางวัลระดับยอดเยี่ยม ประเภทสถานศึกษา ในการนำผลการประเมินไปใช้วางแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา การวัดและประเมินผลในชั้นเรียน เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ของผู้เรียน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า องค์ประกอบที่สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ นายสมพงษ์สุขประเสริฐ ปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เที่ยงตรงและเที่ยงธรรม ได้รับการยอมรับจากเพื่อนร่วมงาน และผู้บังคับบัญชาในด้านความซื่อสัตย์สุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ไม่มีผลประโยชน์ทับซ้อน ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี และรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมองค์กรวิชาชีพ เพื่อพัฒนาความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพของตนเองอย่างสม่ำเสมอ มีภาพลักษณ์ที่ดีทางด้านศีลธรรมจริยธรรม คุณธรรมและวัฒนธรรม เป็นแบบอย่างที่ดีทางสังคม เข้าร่วมกิจกรรมที่ส่งเสริมวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามขององค์กร สังคม และท้องถิ่นอย่างสม่ำเสมอ